รถใหม่ล่าสุดจากค่าย Great Wall Motor นะครับซึ่งมาถึงเมืองไทยล่าสุดนี้เลยนะครับ นั่นก็คือแท้ง300 หน้าตาของเจ้าแท้ง300 นี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถลุยๆ ในสไตล์แบบพวกรถจี๊ปแต่ว่าในส่วนของความสะดวกสบายอะไรต่างๆ นานา แล้วก็ความทันสมัยอุปกรณ์เทคโนโลยีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่จะเห็นอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าไฟจะเป็นลักษณะไฟดวงกลมๆจังหน้า เป็นแนวนอนแบบรถโบราณ แต่ว่า ขอโทษนะครับ ไฟก็เป็นไฟ LED ซึ่งสว่างมากขึ้น ใช้ไฟน้อยลงนะครับ แล้วก็กระจังมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับเขาก็จะมีกล้องนะครับ ติดอยู่ที่กระจังด้านหน้า แล้วก็มีกล้องอยู่ที่บริเวณกระจกหน้ารถด้วยนะครับ นี่ก็คือความทันสมัยของเขา หรือว่าจะเป็นในส่วนของล้อที่ใช้ยางคอนติเนนตัลนะครับแล้วก็นี่ครับบันไดด้านข้างจะเห็นถึงความสวยงามของเขา แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะแบบดูค่อนข้างใหญ่ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้วยนะครับ ออกแบบในลักษณะแบบบึกบึนสไตล์ของรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถลุยๆ เป็นรถออฟโรด เป็นรถที่ชวนให้ขับออกไปใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งนะครับ มีสปอตไลท์ที่กันชนหน้านะครับ กันชนจะเป็นแบบ big bumper ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็นี่ครับหลังคานะครับมีความแข็งแรง เพราะว่ามี roof rack เตรียมไว้ที่จะใส่ของบรรทุกของไว้ทางด้านบนนะครับ เป็นรถแบบ 3 ตอน แต่ว่าโดยสารแค่ 2 ตอนหน้านะครับ คือตอนที่ 1 กับตอนที่2นะครับ ตอนที่ 3 จะเป็นที่บรรทุกสัมภาระนะครับ ก็เป็นรถแบบ2บวก3ที่นั่งนะครับ เป็นรถ 5 ที่นั่งบวกกับสัมภาระนะครับ แต่ว่าในตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว Ultra นะครับ ซึ่งจะมีซันรูฟด้วยนะครับ ด้านหลังของเจ้าแท้ง 300 นะครับ จะเห็นว่าไฟแนวตั้งของเขานะครับ เป็นไฟแนวคู่แบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ สัญลักษณ์แท้ง 300 แล้วก็ HEV อยู่ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็มียางอะไหล่อยู่ทางด้านหลัง แต่ว่าออกแบบของการใส่ยางอะไหล่ให้ดูเท่ๆ ลุยๆ สไตล์แบบ country country หน่อยนะครับ ลักษณะของเขาแล้วก็ยังเรื่องของความสะดวกสบายอย่างเรื่องของเสาอากาศครีบปลาฉลามก็ทำให้ดูไม่เกะกะ แล้วก็รับสัญญาณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจกหลังนะครับ ประตูที่ 5 กระจกที่มีลวดไฟฟ้านะครับ เพื่อไล่ฝ้ากระจกหลัง แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลัง แล้วก็มี ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะครับ ก็เติมน้ำมันทางฝั่งซ้ายแล้วก็พวงมาลัยอยู่ขวานะครับ ก็สไตล์รถที่เราคุ้นเคยกัน ทีนี้เรามาดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เพราะว่าทางเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับแทง 500 เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าฝากระโปรงเขาจะใช้วิธีแบบว่า double lock นะครับ ก็คือดึงที่เปิดล็อกฝากระโปรง 2 ครั้งนะครับ ก็เปิดขึ้นมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีที่เกี่ยวนะครับ เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินเทอร์โบ ให้กำลัง 244 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร ที่ 1,700 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีนะครับ แต่ว่าพอมันไปรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมีกำลังอยู่ที่ 106 แรงม้า แล้วก็แรงบิดมอเตอร์อยู่ที่ 268 นิวตันเมตรนะครับ ใช้เกียร์แบบ 9 สปีด ซึ่งเป็นเกียร์ตัวเดียวกันด้วยกับแทง500 นะครับ ทีนี้ตัวนี้มันเบากว่าก็เลยทำให้อัตราเร่งนะครับ หรือว่ากำลังในการขับเคลื่อนนะครับ ก็ค่อนข้างดีมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ทีนี้เรามาดูภายในกันนะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยค่อนข้างโอ่อ่ากว้างขวางถึงแม้ภายนอกเนี่ยจะดูเป็นรถออฟโรดขนาดเล็กนะครับ ตัวสั้นๆ ป้อมๆ แต่ว่าภายในเนี่ยโอ้โหค่อนข้างกว้างเลยดูจากคอนโซลนะครับ คือถ้าเกิดคอนโซลตรงกลางเล็กๆ แคบๆเนี่ยที่นั่ง 2 ที่นั่งจะใกล้กันนะครับหัวไหล่จะใกล้กันนะครับ แต่นี่คอนโซลมีขนาดใหญ่นะครับ ก็เลยทำให้ภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับ เริ่มต้นจากพวงมาลัย 3 ก้านแบบ multifunction ซึ่งมีครบหมดทุกอย่างที่พวงมาลัยนะครับ แม้แต่การปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเป็น Paddle Shift นะครับ หรือจะใช้เกียร์แบบอัตโนมัติธรรมดาก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกโหมดในการขับขี่ได้หลายโหมดเลยทีเดียวนะครับ มีทั้ง all wheel drive แล้วก็ four wheel drive ฉะนั้นเจ้าคันนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับการลุยเป็นอย่างมากนะครับ นี่ครับไฟ ambient light นะครับ ทั้งที่คอนโซลหน้าแล้วก็ด้านข้างประตู ทั้ง 2 บานหน้าแล้วก็ 2 บานหลังนะครับ ก็เลยทำให้ รถคันนี้เนี่ยภายในห้องโดยสารดูหรูหราข้างหน้าของคอนโซลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอร์ที่แบบออกแบบมาคล้ายๆกับตัวไอพ่นของเครื่องบินนะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกาก็ออกแบบมาเป็นทรงกลมคล้ายๆกัน ก็เลยทำให้เจ้าคันนี้เนี่ยดูเหมือนแบบนั่งอยู่ในห้องโดยสารเครื่องบินนะครับ นี่คือรุ่น Ultra นะครับ เพราะว่ามีซันรูฟด้วยนะครับ ส่วนในรุ่น Pro จะไม่มีนะครับ Kevlar ที่คอนโซลหน้านะครับ ก็จะออกลายเทาๆดำๆ ก็จะค่อนข้างวัยรุ่นหน่อย หนังที่หุ้มก็จะเป็นหนังสีดำตะเข็บสีขาวเหมือนกันทั้งคอนโซลหน้าฝาข้างประตู แล้วก็เบาะที่นั่งคนขับนะครับ ทั้งหมดเนี่ยรวมเป็น piano black นะครับ ก็คือเน้นไปทางด้านสีดำเป็นหลักนะครับ ที่ชาร์จแบบไร้สายหรือว่าที่ wireless charger นะครับ ก็จะมีให้ด้วยอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยต้องบอกว่าประมาณเหมือนหัวมังกรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบเท่ทันสมัย แล้วก็การออกแบบที่จับทั้งคอนโซลหน้า ทั้งที่เสา A เสา B นะครับ เป็นการออกแบบลักษณะของรถออฟโรดโดยเฉพาะนะครับ มันเลยกลายเป็นรถออฟโรดในลักษณะแบบเป็นเรียกว่าพรีเมียมออฟโรดดีกว่า ในขณะที่แท้ง 500 ที่เรารีวิวไปนะครับ จะเป็นแบบ MPV Premium นะครับ หรือ SUV Premium นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นพรีเมียมออฟโรดโดยแท้เลยนะครับ หน้าจอนะครับเขามีความทันสมัยนะครับ ไม่ใช่ว่าบอกทิศทาง บอกอุณหภูมิ บอก status บอกสถานะ วิทยุควบคุมแอร์ทั้งหลายแหล่นะครับ หรือแม้แต่เรื่องของ dashboard ทางด้านหน้า นอกจากความเร็ววัดรอบต่างๆ นานาแล้ว ยังบอกการทำงานของเครื่องยนต์รถยนต์นะครับ เรื่อง lane change นะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเลนไปโดยการเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันก็จะมีการเตือนนะครับ แต่ว่าอันนี้มีในรุ่น Ultra นะครับ รุ่น Pro จะไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับก็จะมีปรับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็มีรูระบายความร้อนด้วยนะครับสามที่นั่งหลังตอนที่ 2 ก็จะมีหมอนรองคอทุกที่นั่ง แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ด้านหลังสุดท้ายเลย นั่นก็จะเป็นที่วางสัมภาระ ซึ่งต้องบอกว่าสมรรถนะของเขาเมื่อตัวเล็กลง เครื่องยนต์เท่าเดิมนะครับกำลังเท่าเดิม มันวิ่งได้เร็วขึ้น บุกลุยฝ่าอุปสรรคต่างๆ นานาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นั่นคือทั้งหมดของแท้ง 300 นะครับ ซึ่งค่าย Great Wall Motor ตั้งใจเอามาเพื่อเป็นรถออฟโรดพรีเมียมโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่เรียกว่าพรีเมียมออฟโรดนั่นเองนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับที่เห็นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องล้อเรื่องชุดตกแต่งอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่ามันเพิ่มเติมเข้าไปได้อีก เพราะว่ามันยังมีส่วนที่สามารถที่จะเติมเต็มเข้าไปได้อีก แต่รถของเขาเดิมๆมาก็สวยอยู่แล้ว มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับ ขาวดำเทาแล้วก็สีส้มนะครับ4สีครับ